You are listening to Geek Forever podcast. Open your world with technology. This is Geek China.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Geek China การที่จะมาเล่าสาระความรู้เกี่ยวกับประเทศจีนในหลากหลายแง่มุมค่ะ และยังสอดแทรกคำศัพท์ภาษาจีนให้คุณผู้ฟังได้เรียนภาษาจีนไปด้วยกันอีกนะคะนำรายการโดยพิมพ์ขวัญอดิเทพสถิต และนี่ก็เป็น EP ที่ 11 แล้วนะคะ เป็น EP Series ต่อเนื่องนะคะของเรื่อง China Internet Landscape and Digital Giants นะคะ โดยพิมพ์ขวัญได้เล่าจบไปแล้วถึง 2 ยุคด้วยกันนะคะ ก็คือยุคที่ 1 ก็เป็นยุคก่อร่างสร้างฐาน ยุคตั้งต้นยุคบุกเบิกเลยนะคะ ในปี 1995 ถึงปี 2000 นะคะ แล้วก็ยุคที่ 2 คือยุคที่ มีการแผ่ขยายอาณาจักรทางอินเทอร์เน็ตนะคะ ก็คือในปี 2001 ถึง 2008 นะ หรือว่าช่วงกำลังเติบโตนั่นเองนะคะ หากใครที่ยังไม่ได้ฟังนะคะ สามารถย้อนกลับไปฟังกันได้นะคะ เพราะทุกอย่างจะค่อนข้างเกี่ยวเนื่องกันนะคะ จะต่อมาเลยนะคะ ก็คือที่จะมาเล่ากันนะคะ ก็คือในยุค 2009 ถึง 2015 นะคะ พิมพ์ขวัญถือว่าเป็นยุคที่รุ่งเรืองของอาณาจักร ทางอินเทอร์เน็ตในประเทศจีนยุคหนึ่งเลยนะคะ แล้วก็ยังมีตัวละครใหม่ๆที่เกิดขึ้นในยุคนี้อีกนะคะ เรียกว่าจะมาล้มหรือว่ามาพลิกนะคะ วงการอินเทอร์เน็ตในประเทศจีนได้นะว่าล้มยักษ์เก่าได้ด้วยนะคะ EP ใหม่ EP นี้นะคะก็ เป็นยุคใหม่เนาะ เป็นยุคใหม่เราก็ต้องเริ่มต้นด้วยการเล่าเรื่องเหมือนเดิมเลยนะคะ จากบริษัทที่ก่อตั้งมาค่อนข้างยาวนานที่สุดเลยนะคะ ในปี 1996 นะคะ เขาก็ต่อสู้ฝ่าฟันนะคะ เรียนรู้ล้มลุกคลุกคลานมาหลายยุคหลายสมัยนั่นก็คือ Sohu นะคะ บริษัทของดร.จางเฉาหยางนั่นเองนะคะ เรามาสรุปธุรกิจของ Sohu จาก 2 ยุคที่แล้วกันนะคะ ก็คือเริ่มต้นจากการเป็น internet portal นะคะ เป็น portal ที่ให้บริการด้านข่าวสารความบันเทิง อันดับต้นๆของเมืองจีนเลยค่ะ ก็ในสมัยนั้นนะคะ ก็ สมัยที่ไม่อินเทอร์เน็ตเพิ่งบูมนะคะ เราก็ไม่รู้ใครจะเล่นอะไรนะคะ ก็เข้าไปที่ portal เช่นสนุก .com กระปุก .com นะคะ บ้านเราก็เล่นแบบนี้เนาะ แต่ของจีนก็จะเป็น sohu.com นะคะ ในตอนนั้นนะคะ หลังจากนั้นเขาก็ขยายมาทำเป็น online entertainment นะคะ online games นะคะ แล้วในช่วงยุคนี้ค่ะก็ 2009 ถึง 2015 นะคะ เป็นยุคที่มีการเปลี่ยนแปลงมากที่สุดยุคหนึ่งนะคะ ในแง่ของธุรกิจกลยุทธ์รายได้นะคะ และในแง่ของธุรกิจที่เราจะมาพูดกันใน EP นี้หลักๆนะคะ มี 3 ธุรกิจสำคัญนะคะ นอกเหนือจาก portal ที่เราพูดไปแล้วนะในหลาย EP นะนั่นก็คือ 1 Sohu ทีวีนะคะก็ภาษาจีนเขาใช้คำว่า Sohu 视频ซึ่ง视频จริงๆก็แปลว่าวิดีโอนะคะนั่นก็หมายความว่าในผลิตภัณฑ์ตรงนี้ค่ะเกี่ยวข้องกับวิดีโอทั้งหมดนะคะใครอยากจะดูว่าเอ๊ะคนจีนเวลาเขาเล่น ดูวิดีโอนะคะดูหนังเนี่ยเขาไปที่ไหนกันนะคะก็สามารถนะคะกดได้ที่ search ได้นะคะที่ tv.sohu.com นะคะก็จริงๆแล้วธุรกิจนี้เขาก่อตั้งตั้งแต่ยุคที่แล้วเลยนะก็คือตั้งแต่ปี 2004 เลยค่ะแต่ว่าจุดเปลี่ยนจริงๆคืออยู่ในยุคนี้นะคะก็ เดี๋ยวเราจะมาเล่ารายละเอียดกันนะคะก็ ปีต่อมานะธุรกิจต่อมานะก็คือธุรกิจเกมออนไลน์ค่ะที่ชื่อว่าช่างโหยวนะคะช่างโหยวนะซึ่งก็เหมือนเดิมค่ะธุรกิจนี้จริงๆก็ก่อตั้งตั้งแต่ปี 2007 นะคะในเดือนสิงหาแล้วนะคะก็เริ่มพัฒนามาจากการเป็น PC เกมนะคะแล้วก็ทำเกมประเภทที่เราเคยพูดกันไปในหลายๆ EP แล้วนะนั่นก็คือเป็นแบบ Massively Multiplayer Online Role Playing Game นะคะหรือว่า MMORPG นะคะก็ PC เกมที่ได้รับความนิยมมากของ ช่างโหยวนะคะนั่นก็คือเทียนหลงปาปู้นะคะเทียนหลงปาปู้พอพูดไปเนี่ยคนอาจจะงงๆนะคะแต่ว่าพอบอกว่าเป็น8เทพอสูรมังกรฟ้านี่น่าจะอ๋อนะคะนั่นก็คือเป็นเกมแบบ ของเน็ตของ Sohu นั่นเองนะคะก็ธุรกิจนี้ก็ถือว่าเติบโตได้ดีระดับหนึ่งแล้วก็สุดท้ายก็ spin off ออกไปนะคะแล้วก็ เข้าตลาด NASDAQ ได้นะคะในปี 2009 นะคะ ธุรกิจที่ 3 ที่ไม่พูดไม่ได้เลยนะคะของธุรกิจยักษ์ใหญ่ของ Sohu ตรงนี้นั่นก็คือโซโกนะคะก็โซโกเคยพูดไปแล้วนะคะนั่นก็คือเป็นบริษัทลูกนะ subsidiary ของ Sohu นะคะก็โซเนี่ยแปลว่า search นะคะก็โกเนี่ยแปลว่าสุนัขนะคะก็รวมกันคือ search สุนัขก็งงๆเหมือนกันนะคะก็เป็น subsidiary ของตัวแม่ตัวแม่เขาคือ Sohu เนาะก็คือ Search Fox นั่นเองนะคะถามว่าเกิดธุรกิจนี้ขึ้นมานะคะก็อย่างที่บอกค่ะประเทศจีนนะคะธุรกิจ Search Engine นะคะหรือภาษาจีนเราเรียกว่าโซสัวหยินฉิงเนาะสอนไปแล้ว ตัวแม่เลยคือป่ายตู้ใช่ไหมคะแต่อย่างที่บอกค่ะตลาดจีนใหญ่มากนะคะคุณจะมีคู่แข่งแล้วที่มาแย่งส่วนแบ่งเค้กตลอดส่วนแบ่ง market share ตลอดนะคะตัวที่2ที่จะมาแย่งตรงนี้นั่นก็คือโซโกนั่นเองนะคะ โซโกนะคะก็นอกจากที่จะเป็นsearch engine นะคะที่มีชื่อเสียงระดับหนึ่งนะคะเขาก็ยังพัฒนาค่ะระบบ 输入法นะคะหรือว่า input method นะคะคืออะไรก็คือเป็นเหมือนแป้นพิมพ์ระบบพินอินนั่นเองนะคะก็ เขาพัฒนาประมาณปี 2006 นะคะนั่นกลางปี 2006 นะโปรแกรม แป้นพิมพ์ระบบพินอินตัวนี้นะหรือว่าชูรูฝ่าเนี่ยถือว่าเป็นโปรแกรมที่ใหญ่ที่สุดและได้รับความนิยมที่สุดในประเทศจีนนะคะพิมพ์ขวัญเองก็ใช้โปรแกรมนี้นะคะหรือใครก็ตามที่เรียนภาษาจีนนะคะอยากจะพิมพ์เวลาพิมพ์งานไวๆก็ใช้โปรแกรมนี้นะคะก็ถือว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะคะปอรอว่า mark note นะคะไม่ได้ค่าโฆษณานะคะโหถ้าได้ค่าโฆษณาก็ดีสิแต่ว่านี่คือใช้ดีจริงๆแล้วก็มาบอกต่อนะคะว่าตอนนี้ใช้อะไรอยู่เนาะ ก็ Sogou ก็ถือว่าแยกดำเนินงานมาแล้วก็ ในปีประมาณปี 2010 นะคะทั้ง 3 ธุรกิจทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะก็จริงๆก็เกิดมาตั้งแต่ยุคที่แล้วแล้วอย่างที่บอกว่าเป็นยุคที่เขามีการแผ่ขยายลองผิดลองถูกนะคะแล้วก็มีการ diversify เนาะ แต่ไม่ได้พูดถึงใน EP ก่อนหน้าเพราะว่าเรื่องราวจริงๆสำคัญเนี่ยความสนุกมาอยู่ในยุคนี้มากกว่านะคะก็เลยเอามาคุยทีเดียวนะโดยเฉพาะช่างโหยแล้วก็ Sogou ที่ว่าแยกออกมาเป็นบริษัทลูกนะคะก็คนนึงก็ไปNASDAQ และอีกคนนึงกำลังรออยู่เนาะก็ทั้งหมดนะคะเราจะมาคุยกันใน 3 operating segment หลักๆนะคะก็คือ เป็นทีวีนะคะ เป็น Sohu ทีวีแล้วก็ออนไลน์เกมแล้วก็เป็น Search Engine นะคะก็ไม่ว่าจะเป็นทั้ง Sohu เดิมทีที่เป็น Portal นะคะแล้วก็เริ่มมี Sohu ทีวี Sohu ชื่อผินใช่ไหมคะแล้วก็ช่างโหยที่เป็นออนไลน์นะแล้วก็เป็น Search Engine ที่ชื่อว่า Sogou หรือว่าชูรูฝ่า input method ที่ชื่อว่า Sogou ตัวนี้นะคะทำให้แบรนด์ภาพลักษณ์ของตัว Sohu เนี่ยถือเป็นแบรนด์อินเทอร์เน็ตจีนที่ เก่าแก่อยู่ยงคงกระพันและอยู่ในชีวิตประจำวันของคนจีนอย่างแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะไม่ว่าจะเป็น ข่าวสารนะคะจะดูตลาดหุ้นจะดูอะไรก็เหมือนเนี้ยอารมณ์ยาฮูอ่ะเนาะ ก็มีข่าวสารอะไรมากมายใช่ไหมคะหรือว่าดูทีวีนะคะหรือว่าการจะ search นะคะหรือว่าถ้าคุณไม่ใช้ search อย่างน้อยคุณก็พิมพ์แป้นพิมพ์นะทั้งหมดรวมๆกันเนี่ยก็ถือว่าทำให้ Sohu เนี่ยเป็นบริษัทที่มีความสำคัญนะคะตั้งอยู่มานานนะคะแล้วก็ยังอยู่ไปเรื่อยๆนะคะแต่ว่านะคะสำคัญอยู่ที่แต่ว่าจะใหญ่พอที่จะแข่งกับ คู่แข่งคนอื่นๆหรือว่ายักษ์ใหญ่คนอื่นๆได้ไหม เราต้องมาดูกันยาวๆนะคะเริ่มกันที่ Sohu TV นะคะก็เป็นออนไลน์วิดีโอเว็บไซต์นะคะแพลตฟอร์มวิดีโอของ Sohu นั่นเองนะคะไฮไลท์ที่ได้บอกไปนะคะก็คือว่า ในปี 2009 นะคะ เริ่มต้นนะคะจากยุคเกิดมาตั้งแต่ยุคที่แล้วเนาะแต่ไฮไลท์จริงๆคืออยู่ในยุคนี้นะคะคือ Sohu เนี่ยเป็นเว็บนะคะแรกที่มีการนำเอารายการจากอเมริกานะคะแบบที่ไม่ละเมิดลิขสิทธิ์หรือว่า non pirated American shows นะก็คือว่าไม่ติดลิขสิทธิ์นั่นเองนะคะทำให้ market share นะคะในด้านของเวลาที่ใช้ไปกับ การดูวิดีโอออนไลน์ตัวนี้นะคะสูงขึ้นนะคะจาก 4% ไปอยู่ที่ 13.4% ภายใน 1 ปีเลยนะคะ ก็หมายความว่าภายใน 1 ปีตัวนี้นะคะ เขาก็สามารถที่จะ เอาชนะคู่แข่งนะคะ ได้แย่งมาได้ 10% นะคะ นอกจากนี้นะคะ ก็ตั้งแต่ปี 2010 นะคะ ก็คือตั้งแต่ยุคนี้เลยนะคะ Sohu ก็ร่วมมือกับช่องทีวีเก่าแก่ แบบดั้งเดิมนะแบบ traditional ตอนนั้นนะคะ เพื่อที่จะผลิต original content นะคะ ออกสู่แพลตฟอร์มอีกมากมายนะคะ เอาง่ายๆเลยนะคะ กลยุทธ์ของเขาก็คือว่ามีการ โปรโมทหนังวิดีโอออนไลน์แบบคุณภาพสูงนะคะ หรือว่าเป็น high definition นะคะ ทั้งในและนอกนะคะ นอกคือการนำเอารายการแบบที่ ได้ลิขสิทธิ์มานะคะ มาเผยแพร่นะคะ ในก็ร่วมมือกับตัวเจ้าคอนเทนต์ต่างๆ ภายในประเทศนะคะ ผลิตออกมาสู่แพลตฟอร์มนะคะ ก็อานิสงส์นะคะ ก็หลายปีต่อมาก็ถือว่าทำให้รายการ Sohu ทีวีเนี่ยได้รับความนิยมมากๆนะคะ รายการที่มีชื่อนะคะ ก็เช่น The Old Man นะคะ หรือว่าเตี่ยวซื่อหนานซือนะคะ หรือว่า Love Me If You Dare นะคะ ถ้าหลายเหล่อฉิงปี้เหยียนนะคะ ก็แต่ละรายการนะคะ ถือว่ามียอดชมที่สูงกว่า 1,000 ล้านวิวเลยทีเดียวนะคะ ปี 2012 ค่ะ Sohu วิดีโอนะคะ มีเขาเรียกว่าเป็น monthly unique visitor นะคะ หรือสูงถึง 234 ล้าน user นะคะ ก็คือโตประมาณ 23% ต่อปีเลยทีเดียวนะคะ ก็ นอกจากนี้นะไฮไลท์มันนะคะก็คืออยู่ที่ปี 2012 อีกเช่นเดียวกันนะคะ ก็ร่วมมือนะคะพัฒนาองค์กรที่สร้างคอนเทนต์ วิดีโอเพื่อที่จะซื้อแล้วก็แชร์ลิขสิทธิ์ร่วมกันนะคะ ซึ่ง 2 ผู้เล่นนี้นะคะ ยังไม่เคยพูดถึง EP ไหนๆนะคะ เพราะว่าเขาเพิ่งเกิดในยุคนี้นะคะแล้วเดี๋ยวเราจะเล่ารายละเอียดใน EP ต่อไปนะคะ นั่นก็คือ iQIyi นะคะ แล้วก็ Tencent TV นะคะ ก็น่าสนใจมากๆ เพราะว่าเขาเกิดมาในยุคนี้แต่ผงาดมาเป็นผู้นำด้านวิดีโอคอนเทนต์ในจีนได้โดยใช้เวลาไม่นานนะคะ อ่ะนอกจากการผลิตคอนเทนต์ของตัวเองนะคะที่ได้ทำให้ได้รับความนิยมแล้วนะคะแล้วก็มีการวางกลยุทธ์ที่เน้นซื้อลิขสิทธิ์จากทีวีจากรายการทีวีต่างชาตินะคะรายการดังๆแล้วก็ทั้งหมดทั้งมวลนะคะก็เป็นแบบ high definition นะคะทำให้รายการจาก รายการอเมริการายการต่างชาตินะคะที่อยู่ใน Sohu เนี่ยก็ถือว่าได้รับความนิยมในประเทศจีนนะคะแล้วก็ Sohu เองก็ถือว่าได้รับชื่อเสียงนะคะในแง่ที่เป็น rich แล้วก็ high quality content นะคะรายการที่ดังอย่างที่บอกนะคะที่ ที่ได้รับความนิยมที่เอามาฉายมีอะไรบ้าง เช่นนะคะ Saturday Night Live นะคะ อันนี้น่าจะเคยดูเนาะ แล้วก็ The Ellen Show นะคะนี่พิมพ์ขวัญชอบมากนะคะ แล้วก็ House of Cards นะคะที่อยู่ใน Netflix บ้านเรานะคะ ก็คนจีนเข้า Netflix ไม่ได้ก็ต้องดูผ่านช่องทางเหล่านี้แทนนะคะ แล้วก็ไฮไลท์อีกอันนึงสำคัญเลยนะคะของ Sohu ก็คือว่า demographic นะคะหรือว่าผู้เข้าชมนะคะ เกือบ 40%ของ Sohu วิดีโอตัวนี้นะคะ เป็น กลุ่มที่จบปริญญาตรีนะคะ แล้วถือว่าเป็นกลุ่มที่สูงกว่าแพลตฟอร์มวิดีโออื่น ๆ เลยทีเดียวนะคะอ่ะ ธุรกิจต่อมาคือ online games นะคะก็คือช่างโหยวนะก็ถือว่าสำคัญก็อย่างที่บอกเลยก็คือว่าไฮไลท์ของเขาในยุคนี้คือการแยกตัวแยก spin off แล้วก็จดทะเบียนที่ NASDAQ ได้ประสบผลสำเร็จนะคะ แล้วก็ตัว flagship game ที่สำคัญที่เราพูดไปแล้วก็คือเทียนหลงปาปู้นะคะ หรือว่าแปดเทพอสูรมังกรฟ้านะคะ ก็เป็นเกมที่ได้รับความนิยม แล้วก็สร้างรายได้ที่ค่อนข้างมั่นคงให้กับช่างโหยเองนะคะ นอกจากนี้เขาก็จะมีเกม pipeline ที่เขาผลิตเองนะคะ หรือว่า in-house develop นะ หรือว่าเป็น license เกมอะไรต่างๆ อีกมากมายนะคะ โดยธุรกิจโมเดลของเขาเนี่ย เขาเรียกว่า item based revenue model หมายความว่ายังไง คือผู้เล่นเกมเนี่ยจะเล่นฟรีนะคะ แต่ว่าถ้าเขาจะอยากที่จะเพิ่มประสบการณ์นะคะ ของการเล่นนะคะ ก็คือเขาต้องซื้อไอเทมในเกมออนไลน์นั่นเองนะคะ ก็ในเรื่องเกมเนี่ยถือว่าเขาก็เติบโตได้ดีขึ้นนะคะ แต่ว่าในแง่ Market Share ค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าสู้ NetEase แล้วก็ Tencent ไม่ได้นะคะ คนละสเกลกันเลยค่ะ ก็เดี๋ยวในเรื่องนี้จะพูดไปใน EP หน้า เพราะว่าตัวละครหลักคือ NetEase แล้วก็ Tencent เนาะเรายังไม่ถึงตาเขานะคะ ก็เอาจริงพอมาดู เหมือนannual report นะคะ ก็ พบได้เลยนะคะว่าโหละผู้เล่นรายคนของเขาอะค่ะ ตกลงไปแบบเยอะมากๆนะคะคือ 10-20 ปี20%ต่อปีเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็นักวิเคราะห์นะคะเขามองว่านี่คือความล้มเหลวในการเปลี่ยนผ่านนะคะจากยุค PC มาสู่ยุค mobile นะคะ แล้วก็ไม่ต้องพูดถึงยุคที่เราอยู่ในที่เราเล่าในยุคนี้คือยุคสมาร์ทโฟนเนาะนะคะแล้วเพราะว่าตัวนี้เขาก็จะสู้รายอื่นไม่ได้นะคะ เดี๋ยวตัวเกมส์เนี่ยเราจะมาเจาะลึกกันต่อๆไปนะคะ เพราะว่าส่วนที่โดดเด่นจริงๆของ Sohu ค่ะ คือ Sogou ที่เกริ่นไปแล้วเนาะว่าเขามี เป็นเหมือนระบบแป้นพิมพ์พินอินนะคะ ที่พิมพ์ขวัญเองก็ใช้นะคะ แล้วก็ในปี ในแล้วก็ยังทำธุรกิจ Search นะคะ ก็คือเหมือน มาแย่ง ป่ายตู้นะคะนั่นเอง ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะธุรกิจตรงนี้เนี่ยก็อยู่ภายใต้ Sohu นะคะแต่ว่าหลังจากประมาณปี 2006 เป็นต้นไปนะคะเขาก็ทำการ reorganize ครั้งใหญ่คือการแยกบริษัทนะคะก็ spin off นะคะในปี 2010 ค่ะ ซึ่งในปี 2010 ในยุคนี้นะคะก็มีข่าวใหญ่มากมายเกิดขึ้นนะคะข่าวใหญ่อีกอันนึงที่เด่นมากๆนะคะนั่นก็คือตุลาคมนะคะที่ Sohu ออกขายนะคะเป็น pre IPO Series A นะคะ preferred shares นะคะหรือว่าหุ้นบุริมสิทธินะคะ ไปให้แก่ Alibaba นะคะหุ้นบุริมสิทธินะคะหรือว่า preferred shares ตัวนี้นะคะภาษาจีนเราเรียกว่าโยเซียนกูนะคะโยเซียนกูโยเซียนนะคะแปลว่า preferred นะคะกูก็คือ shares นะคะก็โยเซียนกูแปลว่า preferred shares นั่นเองนะคะก็เขาขายไปให้กับ Alibaba นะคะของแจ็คหม่าเนี่ย 16% นะคะแล้วก็ ให้กับดรจางเฉาหยางหรือว่า chairman founder ของ Sohu เองนะคะ 16% ส่วนโซโกบริษัทลูกก็ยังถือไว้นะคะประมาณ 68% ทั้งหมดก็เพื่อที่จะต่อกรนะคะกับ Market Leader ในธุรกิจ Search Engine นะคะของป่ายตู้นั่นเองนะคะ เพราะว่าในตอนนั้นนะคะในประมาณปี 2010 นะคะ ส่วนแบ่งรายได้ในตลาดนะคะของธุรกิจ Search เนี่ย ของโซโกนะมีไม่ถึง 1%นะคะแม้ว่าสิ้นปี 2010 นะคะ ตัว Market Share ในแง่ที่เป็น PC นะจะมีประมาณ 12%ในตลาดนะแล้วก็ตัว daily user หรือว่าผู้ใช้งาน รายวันนะคะก็สูงถึงประมาณ 15 ล้าน user นะคะแต่ก็อย่างที่บอกค่ะสูงไม่เท่า ป่ายตู้นะคะแต่ว่าเบราว์เซอร์ก็เริ่มที่จะได้รับความนิยมนะคะแล้วก็มี brand recognition มากยิ่งขึ้นนะคะ ในปี 2011 นะคะเขาได้มีการวางกลยุทธ์นะคะในการปล่อยผลิตภัณฑ์หลักๆนะคะในกลุ่มเครือของตัวโซโกเนี่ยนะคะ3 Product ด้วยกันนะคะนั่นก็คือโซโกพินอินนะคะโซโกเบราว์เซอร์นะคะแล้วก็โซโก Search นั่นเองนะคะทั้งหมดก็เพื่อที่จะพัฒนานะคะ traffic นะคะแล้วก็พัฒนาในเรื่องของ monetization นะคะหรือว่าการสร้างรายได้การทำเงินนั่นเองนะคะความสำเร็จของโซโกนะคะที่มีมากกว่าที่อื่นๆที่ บริษัทลูกอื่นๆนะคะของ Sohu นั่นก็คือการพัฒนาเทคโนโลยี แล้วก็มุ่งเน้นผลิตภัณฑ์คุณภาพนะคะเช่นการ optimize ระบบอัลกอริทึมในการ search นะคะแล้วก็ โซโกพินอินเองนะถือว่าเป็นโปรแกรมแป้นพิมพ์นะคะ ที่อันดับต้นๆของจีนนะคะซึ่งในปี 2011 นะคะพินอินโซโกพินอินเนี่ยนะคะผู้เล่นรายเดือนนะคะคิดเป็นประมาณ 300 ล้าน user นะคะหรือ 84% penetration rate นะคะ ก็ถือว่าสูงมากเลยทีเดียวนะคะ พอสิ้นสุดปี 2012 นะคะ รายได้นะคะก็อยู่ที่ประมาณ 131 ล้านดอลลาร์นะคะ โตกว่าปีก่อนหน้าถึง 108%แล้วก็ถือว่าโตกว่าที่คาดเอาไว้อีกด้วยนะคะ เพราะว่าเอาจริงๆตั้งแต่แยกดำเนินงานออกมานะคะ จนถึงที่เราพูดถึงนะคะ สิ้นสุดปี 2012 เนี่ย ก็โตกว่า 11 เท่าเลยนะคะ แล้วก็ผู้ใช้งานใน Product ของ Sogou ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็น Pinyin Browser Search อะไรเนี่ย รวมกันเนี่ย เกือบ 400 400 ล้าน user นะคะ ทำให้นะคะ มีข่าวใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะคะ นั่นก็คือกลางปี 2012 นะคะ Sohu จริงๆนะคะเขาก็ repurchase หรือว่าซื้อคืนหุ้นในส่วนที่เคยขายไปให้กับ Alibaba นะคะประมาณ 10.88% นะคะในราคาประมาณ 25.8 ล้านดอลลาร์นะคะพอปี 2013 นะคะ Sohu ก็มองหา strategic partner ใหม่นะคะที่ แลกกับที่เป็นหุ้นที่เป็น Series B Preferred Share นะคะถามว่าครั้งนี้เป็นใครให้ลองทาย ครั้งนี้คือโพนี่หมานะคะหรือว่าหมาคว้าเถิง CEO ของ Tencent นั่นเองค่ะ ก็ครั้งนี้นะคะก็มีการประกาศความร่วมมือในเชิงกลยุทธ์นะคะ กับทั้ง Sohu Sogou นะคะบริษัทลูกบริษัทแม่แล้วก็ Tencent นะคะ ความร่วมมือทางกลยุทธ์หรือเชิงกลยุทธ์นะคะภาษาจีนเราจะใช้คำว่า战略合作นะคะ战略ก็คือกลยุทธ์ ความร่วมมือก็คือเหอจั่วนะคะรวมกันคือ战略合作นะคะก็ Sogou ก็ได้รับนะคะ inject capital ไปจาก Tencent นะหรือว่าเพิ่มทุนจาก Tencent เนี่ยประมาณ 448 ล้านดอลลาร์เลยนะก็แลกกับตัว Series B shares preferred share ไปประมาณ 36.5%เลยทีเดียวนะคะก็พอปี 2014 ค่ะ Sogou ก็เลยกลายเป็น แลกกับหุ้นเนาะ Sogou ก็เลยกลายเป็น default search engine สำหรับผลิตภัณฑ์ในเครือของ Tencent นะคะ อย่าง qq.com นะคะ ซึ่งตอนนั้นก็ถือว่าเป็น number 2 เว็บไซต์ในจีนนะคะ number 1 คือใครเอ่ย Baidu.com นะคะ และก็ Weixin หรือว่า WeChat ซึ่ง 2 ตัวนี้นะคะ2ตัว ตัวละครนี้นะคะ Weixin นะคะ ภาษาจีน Weixin ภาษาที่เป็น international version นะคะก็คือ WeChat ตัวละครนี้เพิ่งเกิดในยุคนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเล่ากันไปใน EP ของ Tencent นะคะ ก็ 2ผลิตภัณฑ์นี้นะคะก็มี default search engine ที่มาจาก Sogou นั่นเองนะคะอ่ะ พอต้นปี 2015 นะคะ Sogou ก็ถือว่าทำกำไรขึ้นครั้งแรกนะคะ ก็ แล้วก็ในแง่ของที่เป็น penetration rate นะคะในส่วนที่เป็น PC ก่อนนะคะ ก็ถือว่าสูงมากถึง 91%นะคะโหเติบโตสูงมากเลยนะคะ ก็ หรือคิดเป็นประมาณ 484 ล้าน user นะคะ ส่วนในแง่มือถืออย่างที่บอกยุคนี้ก็ต้องมีการพัฒนาเรื่องมือถือเกิดขึ้นนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ มือถือก็เติบโตขึ้นถึง 220 ล้าน user นะคะ อย่างที่บอกค่ะทั้งหมดทั้งมวลนี้การเติบโตที่ก้าวกระโดดนะคะ ก็เป็นหนึ่งในเหตุผลนั่นก็คือการร่วมมือกับ Tencent นะคะ ก็ แลกกันใช่ไหมคะ กับการที่เขาเป็น default search function ใน Weixin นะคะ แล้วก็ใน qq.com ทั้ง PC แล้วก็ mobile เดี๋ยวในเรื่องของ Weixin นะคะ หรือว่า WeChat ตัวนี้จะพูดกันอีกยาวๆ เพราะว่าเป็นพระเอก <laughs> ของเรื่องราวทั้งหมดเลยนะคะ คือต้องติดตามมันต่อนะคะ สนุกมากๆนะคะ เรามาดูในแง่ของภาพรวมแล้วก็รายได้สัดส่วนกันบ้างนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ ในปี 2010 นะคะ รายได้ทั้งหมดนะคะ ก็ของ Sohu นะ ที่มี 3 ธุรกิจหลักๆ ตัวนั้นนะคะ 3-4 ธุรกิจหลักๆ รวมกันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 613 ล้านดอลลาร์นะคะ ก็โตกว่าปีก่อนหน้าถึงประมาณ 20% นะคะ แล้วสัดส่วนรายได้ถือว่าสำคัญมากนะคะ ตรงนี้คือประมาณ 53% เนี่ยมาจาก online game นะคะ มาจากช่างโหยนะ แล้ว 34% เนี่ยมาจาก โฆษณานะคะ แล้ว Sogou เนี่ย คิดประมาณ 3% ถือว่าน้อยนะคะ 3% แต่ว่าก็เพิ่มสูงกว่าปีก่อนหน้าถึงประมาณรายได้นะคะของ Sogou เนี่ยนะคะ ก็ถือว่าเพิ่มกว่าปีก่อนหน้าถึง 120% นะคะ พอปี 2012 นะคะ รายได้ก็ทำสถิติใหม่นะสูงแตะสูงถึงประมาณ 1,710 ล้านนะคะ ก็โตกว่าปีก่อนหน้าเนี่ย 25% รายได้นะก็มาจาก 50% เนี่ย online game 27% ก็โฆษณานะคะ แล้วก็ Sogou นะคะ นี่น่าสนใจจาก 3% นะ สัดส่วนรายได้นะ ขึ้นมา 12% เลยนะคะ พอสิ้นสุดยุคนี้ค่ะ ปี 2015 รายได้ก็ของ Sohu เนี่ยแตะไปที่ 1,900 ล้านนะคะ แล้วก็โตกว่าปีก่อนหน้าประมาณ 16% นะคะ แต่ว่ารายได้หลักๆนะคะ 34% มาจากเกมส์ออนไลน์นะคะ มาจากช่างโหยนะคะ 31% มาจากใครเอ่ย ไม่ได้มาจากโฆษณาแล้วนะ มาจาก Sogou ค่ะ โหเขาเติบโตขึ้นมากๆเลยนะคะ และทำให้สัดส่วนรายได้ที่มาจากค่าโฆษณาเนี่ยเหลือประมาณ 30% เห็นไหมคะ สังเกตได้ไหมว่า key มันอยู่ที่ ยุคนี้ค่ะ Sohu เนี่ยได้รับอานิสงส์จากการที่เขาวางกลยุทธ์ diversification ที่เราเคยเล่าไปใน EP ที่แล้วเนาะว่าเขาไม่ได้อยากที่จะพึ่งพิงรายได้ทางใดทางหนึ่งมากจนเกินไป เพราะยุคก่อนหน้านะคะ online advertising นะหรือว่ารายได้จากโฆษณาเนี่ยสูงถึง 65% เลยนะคะพอมายุคนี้เนี่ยก็มีการ distribute นะคะหรือว่ากระจายรายได้นะสัดส่วนรายได้ไปในแบบที่ เข้ากันนะคะก็โซโกโดยเฉพาะโซโกเนี่ยจะเห็นได้ชัดเลยนะคะรายได้เติบโตขึ้นสูงมากนะคะจากสัดส่วนเพียงแค่ 3% มาอยู่ที่ 30% เลยนะคะก็ ทั้งหมดทั้งมวลนะคะเป็นยุคที่ขอว่า Sohu เนี่ยมีการดำเนินงานไปได้อย่างน่าพอใจนะคะแต่ว่านะคะมันคือแต่อยู่ตรงนี้นะคะ การแข่งขันในประเทศจีนนะคะดุเดือดมากๆนะต้องบอกไว้เลยนะคะ คุณแข่งกับตัวเองอาจจะไม่พอนะคะคุณอยู่ไม่ได้นะเพราะว่า คุณต้องดูเพื่อนบ้านคุณต้องดู peers คุณต้องดูคู่แข่งด้วยนะคะถึงแม้ผลประกอบการเขาจะดีขึ้นดูโอเคดูดีทุกอย่างนะแต่ว่าค่อนข้างกดดันสูงมากเพราะว่า Sohu เนี่ยเมื่อเทียบนะคะเมื่อเทียบกับคู่แข่งคนอื่นเนี่ยเขาดูจะขาดโฟกัสไปเลยในแง่ของการผลักดันการเติบโตนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ user เองนะคะหรือว่า ส่วนแบ่งการตลาดเองนะคะแล้วก็ let alone รายได้หรือว่า market cap นะคะซึ่งเดี๋ยวจะเห็นได้ชัดมากๆในยุคหน้านะคะอ่ะเพราะถ้าพูดถึงเป็น Media Portal นะคะเขาเกิดมานานที่สุดก็จริงแต่เขาแพ้ไปให้กับ NS นะคะหรือว่า NetEase Sina แล้วก็รวมถึงน้องใหม่ Tencent ที่เกิดขึ้นมาในยุคที่แล้วเนาะอ่ะก็แพ้ไปนะคะวิดีโอเองก็แพ้นะคะก็ที่เราเล่าไปแล้วเนาะ Youku นะคะแล้วเดี๋ยวเราจะเล่าต่อไปในยุคนี้คือ Tencent Video iQIYI นะคะ online game ก็แพ้ค่ะให้กับ NetEase แล้วก็Tencent นะคะส่วน Search ก็ดูดีที่สุดนะคะแต่ว่าก็เป็นรองเพียง Baidu นะคะในยุคปัจจุบันแต่ยุคหน้ามีตัวละครใหม่เกิดขึ้นอีกนะก็ เดี๋ยวต้องดูกันไปยาวๆนะเดี๋ยวประเทศจีนเนี่ยเกมพลิกเยอะมากนะคะเราจะดูต่อไปว่ายักษ์คนไหนเก่งมากขึ้นในแง่ของทั้ง user รายได้ส่วนแบ่งการตลาดนะคะ เพราะว่าพิมพ์ขวัญเนี่ย เกริ่นมานะคะเริ่มต้นเนี่ยจากเขาเพราะว่า Sohu เนี่ยเป็นบริษัทที่เก่าแก่ยืนยงมากๆแต่ว่าไม่ได้ยิ่งใหญ่ที่สุดนะคะก็ขอให้ติดตามกันต่อไปนะคะก่อนจบ EP นี้ค่ะขอสรุปแล้วก็ฝากคำคมที่ เอาไว้ใช้ได้นะคะจริงๆในโลกธุรกิจนะคะคือไม่มีมิตรแท้และศัตรูที่ถาวรนะคะภาษาจีนนะคะเราพูดว่า没有永远的朋友นะคะ也没有永远的敌人นะคะนั่นก็คือไม่มีมิตรแท้และศัตรูที่ถาวรนะคะแต่ว่านะคะตั้นชื่อแต่ว่ามีแต่ผลประโยชน์ที่ถาวรนะคะก็คือ只有永远的利益นะคะก็ มีแต่แค่ benefit ที่ถาวร benefit ร่วมกันนะคะเพราะอะไร Tencent เนี่ยนะคะเกิดมาในยุคเดียวกันถูกใช่ไหมคะก็แล้วก็โดดเด่นในเรื่องของการเป็น instant messaging เนาะพอเขาใหญ่มากปุ๊บเขาก็มาลงเล่นในเรื่องของ Internet Portal บ้างในปี 2003 หากจำความได้นะย้อนไปได้นะย้อนฟังได้นะคะแล้วเขาก็เลยกลายเป็น Portal นะคะ Portal ที่ใหญ่ที่สุดในเวลาไม่กี่ปีต่อมานะคะเอาง่ายๆเลยคือชนะ Sohu Portal ไปเลยอย่างราบคาบเลยนะคะหรือแม้แต่ธุรกิจเกมเองนะ Tencent ก็ทำได้ดีนะเอาตีตลาดคู่แข่งได้นะคะพอมาในยุคนี้ค่ะปี 2013 เอ๊ะเขากลายมาเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ของบริษัทลูกของ Sohu นะคะนั่นก็คือ Sogou นะคะก็มี strategic collaboration กันนะคะทำให้ Sohu นะคะขายหุ้นไปส่วนหนึ่งแต่ก็ทำให้ Sohu ได้เข้าถึง traffic ที่เยอะๆมาจาก Tencent ได้นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลเพื่อที่จะต่อกรแล้วก็แย่งค่ะส่วนแบ่งการตลาดของ Search Engine จาก Baidu ได้นะคะเดี๋ยวรายละเอียดนะคะต้องบอกเลยว่าเกมในเรื่องของอินเทอร์เน็ตนะคะ ดุเดือดมากๆนะคะใน EP ต่อๆไปนะคะต้อง ฝากติดตามกันด้วยนะคะสำหรับใน EP นี้ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนค่ะฝากติดตามพิมพ์ขวัญกันได้2ช่องทางแล้วนะคะที่รายการ Geek China ในช่อง Geek Forever Podcast และทางช่องทางส่วนตัวของพิมพ์ขวัญเองที่ China Talk Podcast ค่ะ ถ้ายังไงก็ขอฝากติดตามกด follow กด subscribe กันด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่ใน EP หน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ